สวัสดีครับ สวัสดีป้อแม่ปี้น้องครับ ปะกั๋นเช่นเคยครับ ตางช่องเลือดบ้านนอก อากาศหนาวครับวันนี้ เริ่มต้นปี๋ใหม่มา แม่หนุนนี่จะกิ๋นกะแลก้อนได้ดีครับ มันจะเลีย <laughs> เลียจ๋นเหลือก้อนน้อยเดียว จ๋นหมดเลย ไฟก็สุมไว้หื้อเป๋นสองเต๋าครับวันนี้ เผื่อเมื่อคืนมันหนาวครับ แล้วก็กั๋นยุงตวย ยุงจะมีต๋อนช่วงหัวค่ำ อากาศต๋อนเจ๊าก็อยู่ตี้ประมาณ 12-13 องศาครับ ช่วงนี้ แต่ควายนี่จะชอบอากาศเย็นครับ บ่เหมือนงัว งัวนี่จะบ่ค่อยชอบเต้าใด ลำบึกแล้วครับช่วงนี้ ดู นี่ <laughs> สะสมจิ๊นไว้แล้วครับ ล่ำกว่าต๋อนต๊องคาราบาวครับนี่ ล่ำขนาดครับ ก้นนี่ก็ปูดออกมาแล้วครับ แต่ก่อนนี่ก้นยุบเข้าไปในปู๊น ผอมครับ แต่ต๋อนนี้เริ่มเต็มละ ขาก็เริ่มใหญ่มาละ บางทีก็ยังหื้อคาราบาวกิ๋นนมอยู่ครับ แต่ก็น่าจะบ่มีน้ำนมละ แต่ต๊องช่วงนี้นี่ใหญ่ขึ้นครับ สังเกตต๋อนแมลง จับดูก็ยังบ่มีลูกดิ้น แต่ของถุงทองนี่ดิ้นแฮงขนาด บ่ต้องจับก็ดิ้นโชว์เลยต๋อนนี้ ลุกยาก นอนยากครับ เกี่ยวเอื้องกั๋นทุกตั๋วครับ เริ่มต้นปี๋ใหม่มา หันในกลุ่มเฟซบุ๊กครับ ประกาศขายงัวขายควายกั๋นลุ่มล่ำลุ่มล่ำ ใผมีตังค์ผ่อตั๋วงามๆ ก็ซื้อไว้ครับ แล้วก็ไปเก็งราคากั๋นเอา เผื่อหลังโควิดราคามันอาจจะเปลี่ยนแหมครับ อาจจะมีก๋านเปลี่ยนแปลงของราคา เพราะว่าหลังจากโควิดรอบแรกนี่ ราคาขึ้นมานักครับ ขึ้นมาหลายพันอยู่ต่อตั๋ว โควิดรอบตี้สองนี่ก็น่าจะมีก๋านเปลี่ยนแปลงราคาแหม เดาว่าราคามันน่าจะสูงขึ้นแหมครับ สำหรับงัวขุน ควายขุน เพราะว่ามันเป๋น ต้องเอาไปเป๋นอาหารครับ มันก็เลยหมดไป มันจะบ่อยู่อย่างเก่าครับ มันจะบ่เหมือนควายเลี้ยง แล้วก็งัวเลี้ยง เอาไว้แป๋งเจื้อแป๋งสาย มันจะยังอยู่ แต่ถ้างัวขุนควายขุนนี่มันกิ๋นจิ๊นก็หมดแล้วครับ หมดไปอย่างเดียว เกิดลูกปี๋ละตั๋วครับ โดยเฉลี่ย ปี๋ละนึ่งตั๋ว แล้วก็เลี้ยงประมาณปี๋ 2 ปี๋ครับ ถึงจะขาย เอาไปขุน มันใจ๊เวลาเมินครับ ใผมีทุนก็ซื้อเก็บไว้ครับ อนาคตมันบ่แน่บ่นอนครับ ก๋านลงทุนมีความเสี่ยง แต่ผลตอบแทนมันก็นักครับ <coughs> ถ้าเป๋นไปได้ก็เลือกตั๋วน้อยๆ ครับ ถ้าบ่ฟั่ง <coughs> เลือกตั๋วประมาณหย่านมนี่ก็ได้ หรือสัก 4-5 เดือนนี่ก่ำลังพอดีครับ มันจะใจ๊ทุนน้อย แล้วก็ใจ๊พวกหญ้า พวกเฟียง หรืออาหารในก๋านเลี้ยงน้อยครับ แล้วผลตอบแทนมันก็ถือว่าสูงอยู่ อย่างแม่ถุงทองนี่ซื้อมาต๋อนหย่านมครับ ไปซื้อตี้กาด ได้มาในราคา 10,000 ป๋าย ต๋อนนั้น อันนี้ซื้อติดแม่มาครับ นี่ ติดแม่หนุนมา แล้วก็คาราบาวนี่ติดต๊องแม่มา <coughs> สามตั๋วนี่ ต๋อนนั้นอยู่ในราคา 40,000 ป๋ายครับ แต่ต๋อนนั้นคาราบาวอยู่ในต๊องอยู่ แล้วก็บ่ฮู้ว่ามันมานหรือบ่มานนี่นะ ก็เลยเดาว่ามันบ่มานครับ ต๋อนนั้น เลี้ยงไปเกือบปี๋ละ รู้สึกว่ามันดิ้นครับ ต๊องมันฝั่งขวามันดิ้น ออกมาเป๋นคาราบาวนี่ ต๋อนนี้ไอ้นี่ก็ใหญ่แล้วครับ อ้ายมัน ต๋อนเอามานี่ยังบ่หย่านมเตื้อครับ นี่ใหญ่โตละ หน้าต๋าก็ใช้ได้ครับ ต๋อนนี้จะมีลูกของซ้ำนะ ลูกจะออกมาแล้วครับ ถ้าเป๋นไปได้ ถ้าบ่ฟั่ง บ่เร่งรีบครับ เลี้ยงสะสมไปเรื่อยๆ ก็เอาตั๋วน้อยมาก็ได้ครับ เพราะมันใจ๊ทุนน้อยครับ ใจ๊ทุนน้อยแล้วก็ก๋านดูแลรักษานี่จะง่ายกว่า ง่ายกว่าตั๋วใหญ่ ถ้าบ่มีทุนก็เลี้ยงบ่ต้องนักครับ บ่ต้องเถิง 10 ตั๋ว 20 ตั๋ว มีตั๋วสองตั๋วก็เลี้ยงได้ครับ เพราะผมเกยเลี้ยงมาละ ตั๋วสองตั๋ว เฮาจะมีเวลาดูแลได้ดีกว่า แล้วก็เรื่องหญ้าเรื่องเพียงนี่มันใจ๊บ่นัก จะเลี้ยงเป๋นอาชีพเสริมครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นี่ ราคามันค่อนข้างจะดีครับ แล้วก็แหมอย่างก็คือ กรมปศุสัตว์เปิ้นก็ส่งเสริมพอสมควรครับ ตังงัวและควาย <coughs> ควายนี่น้ำเจื้อมันก็เริ่มแพร่หลายแล้วครับ เริ่มนักละ แต่มันจะยากตรงก๋านจับสัด ส่วนงัวนี่มันบ่มีปัญหา แต่มันจะมีปัญหาตรงตี้ก๋านผสมเทียม เรื่องไอ้ก๋านใจ๊น้ำเจื้อ น้ำเจื้อหลอดนี่นะครับ บางทีหมอหยิบหลอด ระบุแหมจื้อนึ่ง แต่ลูกออกมานี่คนละอย่างเลย หลอดระบุว่า RAB เนาะ Red American Brahman ออกมากลายเป๋นงัวดำ งัวด่างเหีย หน้าต๋าออกไปตางงัวนม <coughs> ออกไปตางแองกัสเหีย บางคนถ้าใส่ไอ้งัวแม่เลือดร้อยนี่ เสียเวลาครับ เสียเวลาไป 1 ปี๋ 1 ปี๋เต๋มๆ แล้วก็ต้องมาวางแผนกั๋นใหม่ มันขาดทุนเนาะ ขาดทุน แล้วก็ลูกตี้เกิดมามันจะขายบ่ได้ราคาเต้าตี้วางแผนไว้ทีแรกครับ <coughs> ส่วนควายเดี๋ยวนี้นี่ ถ้าเป๋นป้อพันธุ์ดังๆ นี่ มันเพิ่มมูลค่า เพิ่มมูลค่าได้นักครับ ถ้าออกมางาม ออกมาหุ่นดี แข้งขาดี มันจะคนละเรื่องกับงัวเลยครับ บางทีราคามันจะโดดกว่างัวซ้ำ เพราะว่าควายงาม เขาจะบ่เอาไปฆ่ากิ๋นจิ๊นเนาะ เขาจะเอาไปพัฒนาต่อแหม <coughs> อย่างแม่สูงสัก 140 โดยประมาณ เอาใส่ป้อตั๋วดังๆ เข้าไป ลูกออกมา สูงใหญ่กว่าแม่ ราคามันก็ปู๊นครับ สองเต้าสามเต้าปู๊นนะครับ โดดขึ้นไป จากราคาแม่ แล้วก็แหมอย่างควาย อย่างควายบ้านๆ ควายธรรมดานี่ อย่างตั๋วปู้นี่ เขานิยมเอาไปขุนครับ เพราะว่าควายนี่จะจิ๊นนัก เนื้อนักกว่า แล้วก็ใจ๊เวลาขุนเต้ากั๋นนี่ ควายจะใจ๊ต้นทุนน้อยกว่างัวครับ อันนี้ผมผ่อในคลิปในยูทูบนี่นะครับ ก๋านขุน เดี๋ยวนี้เขาก็ใจ๊อาหาร แล้วก็ต้นข้าวโพด แล้วก็เพียงอยู่สามอย่าง บางทีก็มีเกลือแร่ก้อน มันแล้วแต่ว่าขุนอะหยังครับ ขุนงัวกา ขุนควายกา อย่างขุนงัว ถ้าเป๋นงัวชาโลเล่ งัวตี้ต้องก๋านเนื้อคุณภาพก็จะมีพวก TMR มันก็จะได้ไขมันแทรกในเนื้อครับ มันหลากหลายเนาะ มันขึ้นอยู่กับตี้เฮาจะเยียะครับ ว่าเฮาจะเยียะไปในแนวไหน เฮาจะขุนขายคนเดียว หรือว่าเฮาจะขุนส่งป้อก๊า มันมีหลายอย่างครับ หรือว่าเฮาจะเลี้ยงไว้เป๋นป้อพันธุ์แม่พันธุ์ ขายป้อพันธุ์แม่พันธุ์ ขาย <coughs> หรือว่าจะเลี้ยงเก็บไว้นักๆ แล้วก็แบ่งขายออกไปเป๋นปี๋ๆ มันก็แล้วแต่เฮาครับ แล้วแต่ทุนครับ ใผตี้มีทุนน้อยก็เยียะไปต๋ามทุนน้อยนี่แหละครับ ก่อยๆ เยียะไปครับ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อครับ เพราะผมก็เริ่มมาจากตั๋วสองตั๋วนี่นะครับ <coughs> บ่ได้เริ่มมาปุ๊บปั๊บ มีเป๋นเจ็ดแปดตั๋ว <coughs> อากาศหนาวครับ งัวควายผมจะเลี้ยงเป๋นอาชีพเสริมครับ อาชีพหลักก็คือเป๋นเกษตรกรนี่แหละ เลี้ยง เอ้ย เยียะไฮ่เยียะนา แล้วก็เยียะสวน <coughs> สลับกั๋นไปครับ เพราะว่าคนเฮามันบ่แน่บ่นอนครับ <coughs> บางทีหันเป๋นคนหนุ่ม ประมาทครับ ใจ๊ชีวิตประมาท โรคภัยไข้เจ็บมันก็ถามหาครับ บางทีคนแก่หันเปิ้นเป๋นคนแก่ โอ้ ประมาทว่าเปิ้นเป๋นคนแก่ แต่เปิ้นดูแลฮักษาสุขภาพร่างก๋ายดีครับ 70 80 เปิ้นก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายได้ คนหนุ่มนี่จะต๋ายก่อนคนเฒ่าแล้วครับ สมัยนี้ คนเฒ่านี่จะอายุยืน คนหนุ่มนี่ใจ๊ชีวิตประมาทไปหน่อยครับ ค่ำลงอากาศก็หนาวครับ เริ่มเย็นลง เย็นลงแล้ว <coughs> เดี๋ยววันหน้าวันต๋าคงได้มีโอกาสไลฟ์สดครับ ไลฟ์สดบรรยากาศยามค่ำยามแลง มันก็จะเป๋นประมาณนี้ครับ สุมไฟ ควายนี่ต้องสุมตลอดแหละครับ หน้าหนาว หน้าฝน หน้าฮ้อน หน้าฮ้อนก็ไล่แมงครับ หน้าหนาวก็เอาไว้หิง หิงไฟอุ่นๆ ส่วนหน้าฝนนี่ยุงครับ ยุงแน่นอน เพราะมันอยู่ติดป่า สำหรับควายนี่ผม วันหน้าอาจจะต้องเปลี่ยนแม่พันธุ์เข้ามาพ่อง เอาแม่พันธุ์เข้ามาใหม่ๆ เอาแม่พันธุ์ตั๋วใหม่เข้ามาครับ อู้ผิด เพราะมันมีควายปู้สองตั๋วครับ ต้องเลี้ยงไปผ่อก่อนว่าตั๋วใดใหญ่ ตั๋วใดงาม ก็คัดไว้ แต่ถ้าอู้เถิงความใหญ่นี่มันใหญ่ตึงกู้แล้วครับ ใหญ่ตึงอ้ายตึงน้องอะ แต่ต๋อนนี้น้องมันเหมือนจะใหญ่กว่าครับ ถ้าเทียบอายุกั๋น แต่ความหล่อความเท่เนี่ยมัน สองตั๋วนี่มันต่างกั๋นครับ ต้องเลี้ยงผ่อต๋อนใหญ่สัก 3-4 ปี๋น่าจะฮู้ครับ 3-4 ปี๋นี้น่าจะใหญ่ตึกละ ต้องผ่อก่อนครับ บรรยากาศต๋อนค่ำต๋อนมืดครับ อยู่ในสวนมันก็เย็นสบายดีครับ แต่มันบ่มีไฟฟ้า ถ้ามีไฟฟ้าผมจะทำอย่างแรกก็คือ <laughs> ติดหลอดไฟฆ่ายุงครับ ติดเลย มันจะได้เปิดฆ่ายุง ฆ่าเหลือบ ฆ่าหิ้น ฆ่าคุ้นเนาะ โอ้ มันมีเก๊าไม้นักครับในสวน แมงหมู่นี้มันจะหลบอยู่ต๋ามเก๊าไม้ มันจะบ่ต๋ายนะ หน้าหนาวมันจะคาบ มันจะใจ๊ชีวิต <coughs> อยู่ต๋ามเก๊าไม้ซะส่วนใหญ่ พอหน้าฮ้อนนี่มันจะมาละ มันจะนักขนาดครับหน้าฮ้อน มันเหมือนผึ้งแตกฮังเลยอะ นักขนาด ควายนี่ขนมันห่างครับ มันก็จะโดนขบตลอด ต้องฉีดยา ต้องอะหยังหื้อหมดอะ หน้าฮ้อนนี่ กั๋นไว้ครับ แมงดูดเลือดนี่มันอันตราย มันเยียะหื้องัวควายป่วยได้ครับ เป๋นไข้เป๋นเมื่อยได้ ก็เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อครับ มือใหม่ตังหลายครับ ตี้กึ๊ดจะมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย สู้ๆ ครับ บ่ลองบ่ฮู้ครับผม ต๋ามเอาประสบก๋ารณ์ไปเรื่อยๆ ครับ ถ้ากึ๊ดจะมาตางนี้แล้ว <coughs> คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลาป้อแม่ปี้น้อง ปิ๊กบ้านปิ๊กจองกั๋นนะครับ ค่ำมืดแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านตี้ <coughs> เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อครับ ขอบคุณทุกคนตี้ติดต๋ามกั๋นครับ ขอบคุณจ๊าดนักครับผม ไว้มาปะกั๋นใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ